มาค่ะคุณผู้ชมคะสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะทิพย์เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นกำลังรอกันอยู่ใช่ไหมคะกับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรก
ครับ อ้าวแล้วเหรียญหลวงพ่อแดงนี่พิเศษตรงไหนรู้ไหมคุณทิพย์
ยังไงคะ
เพราะว่าสรีระสังขารของหลวงพ่อเนี่ย
อ่ะ
มีเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออมไว้
จริงเหรอ
ผมไม่ได้ปากนะ
ท่านเจ้าอาวาสท่านสั่งเสียไว้
และ ปัจจุบันนี้คือท่าน
ท่านสั่งเสียท่านเจ้าอาวาสไว้
อ๋อ
ว่าไม่ให้ชำระล้างร่างกายของฉันให้สะอาดแล้วเหรียญรุ่นแรกใส่ปากฉันไว้ เหมือนหลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ตลอดไง
อ๋อ อ๋อและทุกวันนี้คือสังขารท่านยังอยู่ไหมคะอาจารย์
ยังอยู่
อยู่สิครับ
หลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับ
โอ้
เป็นพระที่พูดจาเพราะนะ
อืม
คือผมเคยไปกราบท่านตอนท่านใกล้จะละสังขารแล้วน่าจะช่วงประมาณปี 16อ่ะก็มีเรื่องเล่าสนุกสนานกันคือท่าน
อืม
ครับ
จะพูดเลยจ้าจ้าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถามว่า หลวงพ่ออยากได้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจังเลยซึ่งสมัยนั้นหลวงพ่อก็หมดแล้วเหรียญรุ่นแรกไม่มีแล้ว
ครับ
หลวงพ่อบอกเอาตัวฉันไปเลยสิจ๊ะ
อืม
ฉันเนี่ยรุ่นแรก
อืม
<laughs> หลวงพ่อเป็นคนอย่างนี้นะ
อืม อ
อืม
ื ม
พูดจาเพราะแล้วก็อายุเยอะท่านเนี่ย
ครับ
เกิด 2421 แล้วก็ต้องถือว่าเป็นพระคณาจารย์รุ่นเก่านะแต่สร้างเหรียญตอนอายุเยอะ
ครับ
อืม
อืม
ออกเหรียญรุ่นแรกเนี่ยในปีพุทธศักราช 2503 ตอนอายุได้82
ครับ
ปี
ใกล้ใกล้ประมาณปลายละอืม
บ้านปลาย
อืม
แล้วผมเองเนี่ยมีความผูกพันมากเพราะอะไรวะเพราะเป็นปีเกิดผม
อ๋อครับ
เหรียญเงินเนี่ยสร้างแค่ 82 เหรียญเท่าอายุ
อืม
อืม
ส่วนทองแดงรู้สึกจะ 15,000 เหรียญ
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เหรียญ เฉพาะเหรียญทองแดงก็หลายๆแสน
อืม
อืม
ดำๆ 4-5 แสนน่ะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเหรียญเงินไม่ต้องพูดถึงครับ 1.5 ล้านถึง2
อืม
ล้านสบาย
อืม
แล้วแต่
วงเล็บนะครับทองคำไม่มี
อืม
อืม
ไม่ได้ทำนะครับรุ่นแรกทองคำไม่มี
ครับ
ค่ะ
<coughs> อย่างที่บอกฮะประสบการณ์สูงเป็นเหรียญเหนียวอยู่ยงคงพันแทง
อืม
อืม
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับ
ตกฮอหรือว่าโดดล่มมาล่มไม่กลางก็ยังไม่เป็นไร
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่จะดีแต่คงกระพันอย่างเดียว
ครับ
เมตตาค้าขายดีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่อะไร
อืม ขนาด ธงแดงใช่ไหมธงสามเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
อืม
ยังแก้อะไรโรคอติวะโรคอะไรนะที่วัวควายเป็นสมัยก่อนอ่ะ
ไอ้พวกโรค
อืม
อืมโรคหาโรคอะไรที่มันลงวัวลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยนั่งอยู่ในใจคนเพชรบุรี
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็แทบจะนั่งอยู่ในใจคนทั้งประเทศ
อืม
อืม
ไม่มีใครเลยที่เริ่มสะสมพระหรือเล่นพระแล้วจะไม่รู้จักหลวงพ่อแดง
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกคนรู้แล้วแต่รู้จักหลวงพ่อแดงทั้งนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องถือได้ว่าเป็นพระที่ ไม่ตกอ่ะ
อืม
มีค่าความนิยมมาตั้งแต่อะไรไม่กี่พันจนกระทั่งมาเป็นหลายๆแสนก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ราคาไม่มีถดไม่มีถอยอยู่แล้วอืม
อืม
หลวงพ่อก็ถึงการมรณภาพในปีพุทธศักราช 2517
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
ก็วัยชราท่านก็เข้าไป 96 97 นะ
ไอ้รุ่นสุดท้ายก็เป็นรุ่นคุกเข่า
คุกเข่านะครับ
จะนั่งพับเพียบ
แต่ว่าอันนี้ก็คือฐานท่านเหมือนกันรุ่นสุดท้าย
ท่าน
รุ่น
ใช่ไหมคะ
รุ่นสุดท้ายคุกเข่านะ
สุดท้าย ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ววิธีการดูรุ่นแรกล่ะคะอาจารย์
รุ่นแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญค่อนข้างบางหลัง
ครับ
บาง
แอ่น
ค่ะ
หลังเหรียญจะแอ่นคือพ่อแดงเป็นเหรียญปั๊มนะครับตัดขาดแต่
อ่า
อืม
บล็อกเนี่ยพ่อแดงใช้ตัวตัด2ตัวนะ
ครับ
ตัวตัด2ตัวน่าจะเกี่ยวกับว่าตัวตัดตัวแรกชำรุดก็เลย
อืม
เอาตัวตัดตัวที่2มาเพราะฉะนั้นตัวตัดก็ยัง เราไม่ชี้นำเรื่องตัวตัดดีกว่าเราไปชี้นำจุดสำคัญที่เก๊
อือฮึ
อืม
ไม่มีดีกว่า
ครับ
อืม
หลวงพ่อแดงนะครับสังเกตดูหูซ้ายหลวงพ่อเนี่ยใบหูนะครับ
อืม
ในร่องรูหูจะมีเส้นขนแมวลางๆเฉียงทำมุมประมาณ45องศา1เส้นชัดเจน
อืม
ครับ
ซึ่งของเก๊ถ้าติดก็ติดลางๆ
ค่ะ
อือฮึ
ของแท้ต้องชัดนะครับ
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดคือเหรียญค่อนข้างบาง
อืม
อืม
นะครับถ้าเราจับดูแล้วจะรู้สึกว่าบางผิดปกติ
ค่ะ
บางหลังแอ่นอืม
แล้วหลังจะแอนแอนน่าจะอุ้มๆนิดแต่ไม่บวมนะจะแอนแบบหลังแอนนะไม่ใช่บวมอืดอย่างนั้นไม่ curve อะครับแอนอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วบริเวณห่วงเหรียญกับตัวเหรียญที่ชนกันเนี่ย
อืม
มันจะมีเส้นขีดกลางคั่นระหว่างห่วงกับตัวเหรียญจะมีเส้นขีด
ใช่ ครับ
อืม
แล้วหูเหรียญหลวงพ่อแดงไม่เหมือนหูเหรียญชาวบ้านหูเหรียญทั่วๆไปของหลวงพ่อทั่วๆไปนะครับจะเป็นลักษณะอูม นะครับหูเหรียญจะอูมแต่หลวงพ่อแดงแอนหูแอน
อืม อืม
ครับ
ลักษณะเหมือนหูแอนขึ้น
อืม
เป็นเรื่องประหลาดแล้วที่อาจารย์รันเคยสอนผมอะ
อืม
ห่วงเนี่ย มันจะขาดครึ่งอยู่หน่อย
มันจะแหว่งเป็น เออไม่รู้เป็นเพราะเหตุผลกลใดเหมือนกันนะ
ทุกเหรียญเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่า
ครับ
ทุกเหรียญ99%เลยแหละปั๊มไปเนี่ยไอ้ตรงข้างห่วงเนี่ยมันจะแหว่ง
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แหว่งแบบขาดหายนะแหว่งแบบฉีกอะ
โดนเหมือนมีดเอามาฟันบั้งไว้อย่างเงี้ยเออแปลกมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะอาจารย์แสดงว่าเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยจะต้องมีห่วงในตัว
ใช่
น่ะห่วงในตัว
ทุกเหรียญ
ถูก
แล้วถ้าเกิดตอนแล้วที่ไม่มี
ครับ
ก็ไม่มีก็โดนตัด
อ๋อแสดง
โดน
ไปเป็นเหรียญ
อ๋อ
ตัดหู
ชำรุดเป็นเหรียญชำรุด
แสดงว่าคนโบราณเวลาเขาจะคล้องพระคล้องอะไรเขาก็จะแบบไปตัดแล้วก็ไป
อืม
มาเปล่า
ใส่กรอบเงี้ยเหรอคะหรืออะไรเอ่ย
คือปกติเนี่ยเหรียญพวกนี้สมัยโบราณก็คือเขาไม่ค่อยนิยมเลี่ยมกันเพราะ
อืม
คนโบราณถือว่าให้ใช้ติดตัว
อืมอืมอืม
ก็จะมีห่วงทองแดงคล้องมาอีกทีหนึ่งก็มันสร้อย
อ๋
อืม
กับสร้อย
อค่ะค่ะ
ทีนี้บางคนมีฐานะหน่อยก็จะไปเลี่ยมทอง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตอนไปเลี่ยมทองเนี่ยช่างทองเนี่ยมันเบื่อที่จะไปโค้งทองให้เป็นตามหู
อืม ค่ะ
มันก็เลยตัดหูออกซะ
อ่า
จะได้ทำทองง่ายๆคือทำทองโค้งไปเลยไม่ต้องมา
อืม
ค่ะ
งอกลับอย่างนี้
อา มันเสีย
ก็
อ๋อ
เวลา
เลยทำให้เหรียญเนี่ยเสียหาย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
แต่สมัยก่อนมันไม่มีราคาออกว่าอะไร10
ค่ะ
บาทอะไม่เป็นไรอันนี้หูขาดก็ไม่เอาอันใหม่อะไรเงี้ยแต่
อืม อืม
อ๋อ
ตอนนี้อันละ500,000ตัดหูกูกูตัดหูมึงแล้วทีนี้
<laughs> ก็แสดงว่าถ้าเกิดไม่มีหูนี่ก็คือราคา
เออ
ค่าหายดิมันเป็นเหรียญชำรุดไง
ตกเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจะเตือนร้านทองครับถ้าคุณไปตัดหูเหรียญหลวงพ่อแดงเขาเนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะโดนตัดหู
ค่ะ อ่า
เนี่ยเป็นซี้ซั้วไม่ได้นะ <chuckles>
เออ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราจะมาเอาความสะดวกสบายในการเลี่ยมมันก็ไม่ได้อะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่เพราะว่าคือต้องบอกนะคะว่า ถ้าเกิดเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัดหูหรือว่าทำมีรอยมีอะไรอย่างนี้ก็คือ
แค่จมูกดันก็เป็นเรื่องแล้ว
เออ ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะก็ถ้าเกิดใครที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะและอยากจะรู้นะคะว่าเหรียญของคุณนั้นแท้หรือว่าเก๊อย่างไรก็สามารถมาหาอาจารย์ได้ที่ร้านนะคะ
ครับ
อืมหรือว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะปล่อยก็ได้นะ
อืม
<laughs> ได้เลยใช่ไหมคะอ่ะและเราดูทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี้ มีอะไรไหมคะอาจารย์
ด้านหลังก็มีตำหนิพอสมควร อย่างเช่นว่าหนึ่งต้องแอ
อืม
ครับ
อืม
นก่อน แล้วก็จะมี
รอยตะไบรอยพับรอยปลิ้นอย่างเงี้ย
รอยปิ้นรอยอะไรหลายอย่างครับดูหลายอย่างเหมือนกัน
ฮะ
อืม
ยังไงก็ดูคร่าวๆด้านหน้าไปก่อนเดี๋ยววันหลังจะมาไล่รายละเอียดให้ฟัง
และวันอบรมถ้าเกิดสมมติว่าไม
อืม
ชี้แจงชัดเจน
่
อืม
อยู่ในหลักสูตรไม่มีพระไหนที่อยู่ในหลักสูตรเลยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือ
ใครอยากรู้อะไรอ่ะ
ยกมือถามอะไรอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าอยากจะให้อาจารย์ช่วยเอาพระเนี้ยมาบอก
อืม
ได้
หน่อยได้ไหมผมไปเจอแล้วผมดูไม่ขาดสักทีนึงอย่างนี้ได้ไหม
คือในสคริปต์เราอาจจะมีอยู่20องค์
ครับ
อ่า
แต่ในความเป็นจริงวันนั้นเนี่ย500องค์ 5,000 องค์ที่คุณถามเราก็ตอบให้คุณได้
อืม
ต้องเป็นพระมาตรฐานสากลนะไม่ใช่พระข้างบ้านหรือพระนอกลู่นอกรอยนะ
อ๋อ
อืม
ในประเภท
อืม
หลวงสมเด็จวัดพระแก้วนี่ไม่เอานะประวัติผมไม่มี
สมเด็จวัดพระแก้ว
สมเด็จหลังหนังสือจีนเนี่ยไม่เอา
เออ อืม
เออ
เพราะว่าผมไม่รู้จะไปค้นเกียรติประวัติที่ไหนมา